เชียร์เทนนิสนะครับเชียร์เทนนิสยกแรกชนะไปแล้วยกแรกชนะไปแล้ว
สองครับ
ยกสองไปลุย ยกแรกชนะ 6-3 นี่
เราต้องเดินหน้าบุกแล้วนะครับไม่มีทางเลือกครับ
โดนนำก่อนนะครับแตะ ไปโดนหัว head kick head kick
ทีนี้จะเข้าไปทางเราเลยหรือเปล่าครับหมัด
ของจริงของจริง ยกสองรอดู
เองเป็นสไตล์
เก่งอยู่แล้ว ถึงจะมีแต้มกัน
นี่ครับหัวชิงต้องเข้ามาครับมีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ยกสองอีก30วิ
มา
ยังไม่มีคะแนนลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
5 วิอูเขาเข้ามาครับแล้วแรกของน้องเขตไปนะครับ
เอา แล้วครับเอาแล้วครับ
ต่อครับ
โอ้ย ยกสองนะครับ เขาได้ไปเสมอกัน 1-1 ลุ้นยกสาม ทีนี้สู้ๆน้อง ยกตัดสินยกตัดสิน
ยกนี้เราจะรู้แล้วครับ
สู้ๆน้อง
เกือบโดนครับ
ยังไม่ได้ครับ
โอ้ยไม่ขึ้นเลย
เกือบจะเหยียบศีรษะเขาเมื่อสักครู่แต่ว่ายังไม่
กรรมการ
หัวชิงมาแล้วปู่เขามีต่อยเข้าไปในเกราะนะครับ
ได้นะครับ
ลุ้นลุ้น
บอกครับ
โค้ชเช คอยโดนหัวลุ้นหน่อย
เรียกว่าจังหวะทีเด็ดของน้องเทนนิสอยู่
ลุ้นหน่อยเร็ว
แล้ว
หัว หัวไหม
ว่าเรียกยัง
หัวไหม
ดูครับช็อตนี้มาไม่มาครับลุ้นพร้อมกันครับ
หัวไหม หัวไหมหัว
ไม่รู้ที่สมาคมกีฬาเทควันโดเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้ที่ห้องส่งของเราครับลุ้นสุดๆครับ
หัวหรือก้อย หัวไหม
ดูภาพช้า
หัวเปล่า
ขึ้นมาเราค้ำแล้ว
แล้วเนี่ย
หัว
เหยียบได้ไหม เหยียบได้ไหม
สัมผัส
หัว
ไหมฮะ
โดนโอกาสไหม
โดน โดนพี่ โดนดิ
โดนครับโอ้
โดน
มาดู
3 คะแนน
เอาเลยครับ
3 คะแนน
น้องเทนนิสยก
3 คะแนน เทนนิสสุดยอด
โอ้โห
รุ่นจอรุ่นจอ
ใจว่าโดน
อีก28 วิ28 วิ
ยังจะบุกเข้าไว้ครับ
คือสถานการณ์ได้เปรียบนะครับนำอยู่ 3 แต้ม
เก่งสุดของโลก
กันหัว
เก่งสุดของคนไทยแล้วน้อง
เขาก็จะมาค้ำครับนี่ขอเรียกอีกที
เรียกอีกทีเรียกอีกที
เมื่อกี้เห็นครับ
เรียกอีกทีจะได้เหรียญทองแน่นอนเทนนิส
มั่นใจนะครับให้สัญญาณชัดเจนนะครับ
เก่งมาก
ผู้ตัดสิน ขอดูก่อนนะครับ
เก่งมากอีกทีหนึ่ง
นี้เนี่ยรีวิวจูรี่เนี่ย
โดน
ด้านของอัน
โดน
โดน
เต็มเต็ม
นะครับ
เวีย เวีย
ไปนะครับ
เต็ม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 
3 แต้ม
เหรียญทอง แน่นอนเทนนิส
นำอยู่ครับ
ของจริงของจริงอีหนู
ครับ